อยู่ไหนพี่
หน้าพี่
สวยพี่ อ้าวคนโคตรพีพี นึกว่าคนเราก็ซัดซะ
ยังมีอีกยังมีอีกโอ๊ต
มันจะอยู่ไง
หน้าพี่หน้าพี่ เอส ทิศ เอส ตายไปอีกตัวแล้ว หมดหมดหมด มาสอง
หมดแล้วแหละ
อืม มั้งนะ
เก็บไว้นี่สแกนให้
เอ้ยยังไม่หมดโอ๊ตยังไม่หมดอยู่ที่มีอีกตัว
อยู่นี่พี่อยู่นี่
อืม
ไปนู่นแหละ
นั่นหนีเหรอ
ใช่มันถอยมันถอย ไปนู่นแหละ
โอเคโอเค <coughs> โอ๊ตมาเก็บมามามานี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปเก็บไอ้ skill มา เฝ้าให้ อืม มันยังอยู่มันยังอยู่โอ๊ต มันเฝ้าอยู่อยู่ที่ ดับเบิลยู สองเจ็ดประมาณสองเจ็ดห้า
ต้องเผาอะพี่ต้องเผาต้องเผาศพมันอะ
ใช่ใช่ เดี๋ยวพี่หาตะเกียงให้ ยังไม่ได้รูทนะ แต่ว่ามันน่าจะดักยิงตอนไปรูทอะ จะชาร์จก่อนปะล่ะหรือไง
อย่างเงี้ย ผมไม่เห็นมันเลยอะ
นู่นมันอยู่ที่ ดับเบิลยู สองเจ็ดศูนย์ นั่นไงมันยิงโอ๊ตป่ะ พี่หาไฟกันไอ้สัส
ต้องหาไฟ
เออพี่เข้าหาหาตามบ้านให้อยู่
มันนี่มันอยู่ไกลอะ มันเลยมองไม่เห็น เลยสแกนหมดแล้วนะพี่
หมดแล้วเหรอ
ใช่
อยู่ที่ ดับเบิลยู สองห้าห้า อันนี้โอ๊ตยิงหรือมันยิง
ยิงไป
ชาร์จปะล่ะ
เอาปะล่ะ
ไอ้แค่หาไอ้เจอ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 ไฟแล้วเจอไฟแล้ว <coughs> เฮ้ยมันอยู่นี่เลยหน้าพี่เนี่ย มันอยู่ W ประมาณ W สองเจ็ดศูนย์อะ ไอ้ตัวนี้รู้งานนะ
เป็นหนึ่งนัด
เออ
พอดี เดี๋ยวพี่รู้ก่อนนะสาว ระวังมันยิงนะ
พี่เผาแล้วเนี่ย <coughs> สแกนหมดนะสแกนหมด เฮ้ยโอชาร์จเหรอเดี๋ยวพี่ไปช่วย
ลองมาอยู่ข้างหน้า มาพื้นก่อน ไปไหนแล้ววะ
พี่ว่ามันอ้อมไปชุบ ถ้ามันเล่นเป็นนะมันจะอ้อมไปชุบ
รู้ก่อนพี่รู้ดูรู้รู้ดูเลย
เดี๋ยวบังให้เดี๋ยวบังให้
รู้เลยพี่ ไม่มีแล้วพี่หมดละ ไปละ
มันวิ่งไปทางนู้นอ่ะตามมันไปป่ะที่ทางออกอ่ะ
พี่รู้ได้ยัง
ไอ้ตัวนั้นเผาไปแล้วเดี๋ย ต้องดักถึงจะรู้ได้
ตามมาก็ได้เลยวิ่งแล้ว
ไอ้โอ๊ตนี่นี่นี่ หน้าเลยนะเนี่ย เฮ้ย มันไวยังวะ
เราออกก็ได้ให้มันตามเรามาดีกว่า
เนี่ยมันอยู่ในนี้แหละ ไอ้เชี่ยทำไมมันไวมากเลยอะ เจอเหรอ
ยิงยิงผีนี่
อ๋อ เอ้ยมัน มันจุกแบบโคตรโหดอะแบบหาไม่เจออะ
หายไวอะ
หายไวมากแบบวิ่งมาแบบอยู่ข้างหน้าเลยอะ
มันไม่ผมไม่ได้ยินเสียงมันเดินเลยนะ
เออพี่ก็ไม่ได้ยินเสียงเลย หรือมันซุ่มอยู่ในป่าวะ
น่าจะซุ่มอยู่ตามก้อนหินเลย ปล่อยไปเถอะพี่เราไปรถเกียนเนี่ยให้มันตามเรามา
เออ มันน่าจะไปชุบเพื่อนมันอีกตัวนึงอะที่เราไม่ได้เผา แรงบอกเลยหอกเนี่ย แรงกว่าลูกซองอีก
พี่ฟันมันตายเหรอ พี่ฟันมันตายสองตัวเหรอ
ยิงทั้งคู่เลย
อ้าวพี่ยิงได้เกิดอะไรยิง
เนี่ยดูเลย
ใช่เหรอ
อ่ะแน่นอนเลยกระสุนนี่แรงกว่าลูกซองสองเท่าอ่ะ
โอ้โห
เออจริงๆลองไปดู damage ดิ โอ๊ตเหมือนมีคนตามเรา
โหใช่ละ
เมื่อกี้พี่สแกนติด
ยิงไอ้นี่กัน
อืม
เพราะว่ามันตามเรา
เนี่ย จ่อจ่อยิงแขนยังตายเลย แรงมากอ่ะพี่ลองยิงเองดูว่าเลือดเหลือเท่าไหร่เองลองดู เลือดเองเต็มป่ะน่ะ
เต็มพี่เต็ม
อ่ะลองยิงหน้าอกนะ
กูเกือบหมดหลอดแล้วเนี่ยข้อหลอดสุดท้าย
ถึงสองถึงสองข้อไหม
แล้วหลอดสุดท้ายหลอดใหญ่สุดท้ายอ่ะ
อ้าวจริงเหรอ
แล้ว ใช่
แปลว่า damage สามร้อยอ่ะ
แรงมาก
แรงแรงแรง
ขนาดขนาดขนาดพวกเดียวกันมันถั่วลด damage ไปแล้วเนี่ย
ใช่แรงจริงลองเล่นดูเดี๋ยวโหดโหดแบบโหดเลยอะ ข้อเสียคือโหลดลูกช้าแค่นั้นเอง แล้วก็
เอาเดี๋ยวโดนวิชา
แล้วก็ยิงได้แค่ระยะประมาณ สิบเมตร ที่หวังผลได้นะแบบ ประมาณลูกสลักอะ ประมาณสิบสามสิบห้าเมตรอะไม่เกิน ตายทีเดียวตาย ถ้าบะถ้าถ้ายิงระยะไกลมันลูกมันยิงลูกออกไปประมาณห้าหกเมตรอะ damage มันจะหายมันจะฟุ้งลูกมันจะฟุ้งขึ้นฟ้า เออ